เอามา
อะไรก็จะช่วยตาหมด
ยายยายหอว่าหอว่าเหรอไม่อย่าต้อยตาไปพ้นนำมาเตียวหอว่าเหรอหอว่าเหรอ
ความพยายามมัน
เอาไปไหนอ๋อเอาสดไปปูเนี่ย
เออมันกิน
กินหยัง ยกยกตั้งปุ่นอะไรเออ
กำนี้กำนี้น้องกำนี้ เอาเลยเอาเลย
เอามามามายกมายกมา มาใส่น้ำพักนี่นี่ปุ่นเออไปใส่น้ำกะหล่ำดอกไอ้ริวปุ่นไปยกไปยกไป เออเออเออ เออจะได้กินกะหล่ำดอกจะออกแล้วไอ้เฮ้ย อืมปุ่น อืมอันใดแป้งกะหล่ำดอกไหนกะหล่ำดอกไม่ไหน
เอาไปที่กระลำเอาไปที่กระลำ
เออไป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  เอาไปไปไป
เอาไทยมันหดน้ำกระลำฮะ
เออเอาเอาเอา เออเอา เอาโฮดโฮดโฮดอย่างหือ เอาโฮดโฮดโอ้ยปะโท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 
ได้ได้เลย อันนี้ได้เน็ต
อืมเออเอาเอา เออเอาเฮ้ยเฮ้ย ได้ออกแล้วมันพุกออกแล้วกระหลำดอกไอ้ริ้วนี่นะ โอ้เน็ตเน็ตเน็ต
มาเอาให้ตาม
อืมเดี๋ยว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 
ขอโทษแรงนะโหดนะ
อืม อืม อืม
รถลงรถรถรถ
เอาเอาเอา เอาไปหือตาไปหือตาลูก
ได้ใส่ให้เนี่ย ใส่น้ำมันนะ
มันใส่น้องยกมันได้ลูก น้องยกมันได้ใส่น้ำอ่ะ เอาเว้ย นักนะ มันนักมันนักน้องยกมันได้ลูกใส่นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวพอ ไป นี่ยกนี่ยกนี่ อืมเอาไป นักเหรอ นักอืม ยกไหว
นอ พอแล้วเสร็จแล้วอ่า
อ่าปรบมือให้ตัวเองเกินโอ้เก่งเก่งเก่ง
อืม อ่า
ส่วนจาบัน พราเหมัน พระแม่ฟ้า
ไปเอาเลย
นิภาลัย
ระวังอันนี้ตกใส่ตีนอ่ะ
โต้วองค์พระพันปี
กอยเออเอา
ศรีสวัสดิ์
มันเกิกอะ
เคียงร่วมฉัตร
มันเกิกตังเตะ
นวมินทร์ปิ่นสมัย เก้าสิบสามพระชันษา
โอเคโอเค ไม่เป็นไรโอเคเออปัดปัดปัดเก่งมากเก่งมากไปไป
ราชอาลัย พวงมาลัย
เออเอาเสมไปเอายาเนาะ
ร่ม ล้นแผ่นดิน
อืมเอาเสมไปเอายาครับ
ในดวงใจตราบนิจ
อัน
ช่วยยายกันเนอะ
อัน
ยายช่วยยายกันเนอะ
เออเอาเอาอย่างฮื้อเอา
มันต้องมันต้องบอกมันให้มันหัวคนเดียวหันยายยาย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เลี้ยว
เอาเลย
จะลุ่งก็ว่าจะล่วงเอ้า ยกโขเอาของมันเนี่ยนั่นแหละเนี่ยนะเอ้าอืม เอาแล้วเว้ย
โอ้ยล่ะเอ้ย
เอาแล้วเว้ย อืม
ดิน
ถ้าเล่นขอยายเอาขอน้อยมันเล่นครับ
อืม เออเอาเอาเอาจกโอคาพี่ขีเปอร์
อ๋อ ขา
คาพี่ขีเปอร์หมด
เอามันต้องมี
อืม อืม
มันต้องมีบาดแผลนักรบเอาเอาขาเลย
เอา เอา เอาอย่างไร
กลับเข้าสู่รายการสุขภาพดีทั่วไทย
อันนั้นแปลงแปลงพักยายขึ้นแล้วลูก
กับสมุนไพรตราเคอรี่คิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปซับลุงให้หมอ
ผมสุนทรเนี่ย
เอาเอาเอา
สามารถรับประทานได้ถึงสองเดือน
เอาเอาน้ำพริกลูกพริก
เอาตั้งขีดดินเนี่ยลูกเอาตั้งนี้เอาตั้งนี้
เอาน้ำพริกอ่ะ
ดูแลร่างกาย
ตั้งนั้นมันแข็งนี่เอาตั้งนี้เอาตั้งนี้
ทำไมถึงใครๆก็
แป้งอะลูกแป้งเลย
อยากรับประทานเคอรี่คิวกัน
อืม เอาตั้งนี้ตั้งนี้
เออนั่นแหละเอาเลย
ซึ่งตอนนี้เคอรี่คิวเป็นที่นิยม
ขอมาได้สักท่าแล้ว
เป็นที่ยอมรับในกลุ่มของ
เอาลูกเอา
เอาภาพนิ่งให้พอเลยเนอะ
แฟนรายการของเราทั่วประเทศเนี่ยนะครับเพราะว่า
อืม
ปั๊บปั๊บแล้ว
อย่างที่บอกละครับเมื่อรับประทาน
ทำแปลงผักให้จ้ะ
มันนึง
โอ้มันจะ
มันจะตอบโจทย์กับปัญหาต่างๆที่เกิด
ลูกเจ้าโซนแต่นี่นะ
เออ
ฮะ
ขึ้นจนหลายๆท่านเนี่ยนะครับ
ทำแปลงผักให้จ้าเลยปั๊บปั๊บเลย
ลืมไปเลย
เออ
เออเอาเอาลูกเอา
เคอรี่คิวติดบ้านกันแทบทุกคนเลยทีเดียวอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับแฟนรายการของเราที่ให้การยอมรับ
โอ้โห โอ้โหสุด
แล้ว มันมันไม่บ่งบอกนะในในช่วงแรกๆของของการเป็นนะครับไม่มีอะไรบอกเหตุนะจนไปถึงระยะที่สามที่สี่เป็นระยะที่เรียกว่าอันตรายแล้วเนี่ยนะฮะมันถึงปรากฏอาการให้เห็นนะครับ
ฟังตัวน้อยมันนักแข็ง
ขูดเลยลูก
มีผู้เล็กกันอยู่แต่ ผู้ใจเงี้ยน่ะ
ขูดมันต้าน่ะหัวต้าเราตาเยงหื้อน่ะ เออขูดขูดเลย เออ อืม ความแหมตั้งหนึ่งเออตั้งนั้นเนาะเอ้าจากเลย ขูดเลย อืม นี่ทำมือตาน่ะทำยังไงตาทำยังไง เออขูดขูดแล้วน้องขูดแล้ว อันแหละแหละแหละอัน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 แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเน็ตล่ำอ่ะ อืม โอ้โหย
ก็ตัวเลย
ถอยแต่ถอยว่า อืมถอยแต่ถอยว่าอันเกินเนอ
ปล่อยเยอะเขาไปเลยนะมันเหลวทั้งหลังไปกำกำนะ
อืม
ฮะมันโกนไปโจรใส่อย่าง
ถอยแต่ถอยว่าเอา
อ่า
พอแล้ว <laughs> เติมพลังนะน้องเนาะ <laughs> แม่เติมพลัง <laughs> แม่เติมพลังกันหน่อย หมดหรือยัง โอ้โห จะหมดแล้ว